พี่น้องฟังเสียงบุญนะลำโตครับ3 2 1ไป จังหวะสุดท้าย
ตุ่ม
ห้ามเล่นการพนันนะครับเด้อ ธงแดงลงธงเขียวบกสะบัดครับพี่น้อง
ไป
3 2 1ไป โอ้พี่น้อง คักว่าวัน
ไปแน่เหรอ
ปาดตัวพี่น้อง ไปคักไปแน่พี่น้องเอ้ย
เบียดฟางเรียบร้อยนะแต่ว่าแรกผ่านครับผม
เบิกป่าพญาแสนครับโอ้บังนี่ครับคักขนาดเลย
ควรออกตลอดนะครับบ้านในถึงควรเสีย
60ผ่านไป
120นั่นถึงแล้วล่ะครับบอกกันเรียง104
กำลัง ครับกรรมการกำลังจับเวลาอยู่ครับกำลังเบิ่งอยู่ครับว่าบังไฟลงใสครับพี่น้อง โอ้ขึ้นคักอีหลีพี่น้อง บังไฟขึ้นคักอีหลีครับโอ้สุดยอดอีหลีครับ โอ้
บ่ต้องบอกถึงเรื่อง 120 เป็น
147 พี่น้อง บังนี่สิ ขึ้นต่อเป็นบังต่อไปครับ
ว่าย่านแล้วกันบางไงปัน
ไล่140ครับบานนี้บังนี่
โอ้ยเรียบร้อย
ในระดับ4 หุนครับ
เวลาบอกไป ตั้งคุณบ้างหากันด้วยนะ เอา
ไปครับ ว้าโถ
ได้ครับ แต่ว่า คงจะไม่แรงนะครับบั้งไฟน่าจะอ่อน
ตัวพี่น้องไปแล้ว
ไหลแน่นอนแบบนี้
อยากโน้มแน่พี่น้อง
โยมโตไหล เบียดให้ดูเบียดเป็นเรียบร้อยนะครับ
เบียดแล้วพี่น้องเบียดแล้ว ติดแล้วครับอยู่แล้วครับ
แล้วเรียบร้อยนะครับเขาดันเรื่อยๆติดก้นตลอด ไปช่วงนะครับช่วงยาว
โอ้เจ้าของไฟเพิ่นว่า150ซ้ำซีมพี่น้อง เรียกว่าขึ้นคักเพิ่นอีหลีนะครับ
ตากล้องน่าจะชัดเจนนะครับ
ไปอ้ายซี่เบิ่งซี่เบิ่งอยู่ไส
นี่แม่
นั่นเด้นั่น นั่นเห็นบ่ นี่กำลังสิเขาฟ้าขาวนั่นเห็นนั่นเห็นใหญ่ๆใหญ่ๆเห็นบ่ลงมาตามใหญ่ๆนั่นเห็นว่านั่นแดง
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วครับเห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว
เขาฟ้าขาวแล้วครับ นั่นลายชัดเจนแล้วเขาฟ้าขาวนั่น
2 นาที 40พี่น้องโอ้160ครับปัดติโท บ่ธรรมดานะพี่น้องเด้อบั้งไฟแต่ละบั้งครับ ค่ายนี่บ่ธรรมดาครับค่ายนี่
ล่างโอ้ไหลลงติดซ้ำแล้วบาง
บั้งชิงชัยบั้งที่สองที่เขาชิงชัยวังหันครับวังหัน ทำเวลาไปได้160ครับ โอ้ผ้าแดงผูกหัวครับค่ายใดเนาะนี่เนาะ ปลาพญาแถน
นับไปนับ
ลำโตสวยงามครับพี่น้อง
3
โอ้
หลายนะครับ
ไปคักครับพี่น้องไปคักอยู่
เจ็บเด้อ
เหลือแต่ลำโตครับพี่น้อง ไฟหางขาดครับเพราะมันขึ้นแห้งพี่น้อง ครับ บังไฟกรรมการเด้อพี่น้องนี่บังไฟกรรมการครับเนี่ย บังไฟกรรมการครับ สุดยอดลำโตเนาะพี่น้องเนาะ งามครับไปแล้วครับบังไฟกรรมการขึ้นข้างแล้วครับ หางสีแดงพี่น้องไฟกรรมการครับ พระเอกในสนามครับนี่บ้างนี่
โอ้ยบ่แม่นหรอกครับ
พี่น้องสังเกตเด้อเขางามงามเลยพี่น้องจูดบังไฟแถวนี้บังไฟงามครับ ไอ้เขางามครับบังไฟก็งามครับ แต่งโตพี่น้องแต่งโตครับ พี่น้องครับทั้งคุณกับพ่อยอมเหมือนกันครับโอ้ยขึ้นคักครับพี่น้อง บ่ยอมบ่ยอมครับ คัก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  บ่ยอมครับบ่ยอมครับ วังหัน ขนาดเดียวกันครับวังหันที่หนึ่งอยู่160ครับพี่น้อง บังที่จุดขึ้นวังหันหางขาดครับตัดคะแนนครับ นี่เป็นบังที่สามครับเป็นบังไฟกรรมการครับ มีบนมีล่างมาครับแต่เบิ้งเด้อพี่น้อง สิเป็นบังไฟ งานบ่พี่น้องแต่เบิ้งเด้อครับ นี่ครับพี่น้องเป็นวัดระดับ การจูดครับ เป็นเทคนิคของเพื่อนนะครับ มาลุ้นกันพี่น้อง โอ้ มาอีกบ้างหนึ่งแล้วครับพี่น้องนี่ สุดยอดลำโตคือกันครับ ตุกันเลยบอกครับสองบังนี่
บังละแสนครับผม
โอ้แต่งตัวใส่กันแล้วครับพี่น้อง
ลบอีกหน่อยไปมา
พร้อมแล้วครับบังไฟกรรมการพี่น้อง
เอา
บังไฟกรรม โอ้พี่น้องไปบักคักเลยบ้านี่ โอ้เตะขาเจ้าของครับพี่น้อง คอครับโอ้ย วางแล้วพี่น้อง
เอาหลายๆลูกเอาหลาย
ไฟกรรมการครับพี่น้อง เลยป่าอยู่ค่าคืมหนึ่งพี่น้องเพิ่นมาโตใหญ่ครับเห็นโตใหญ่เอามาลุ้นกันครับพี่น้อง มันสิเบียด160ได้ปะครับ ตาเป้าเห็นพี่น้องตาเป้าเห็นครับ โอ้นี่พี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้ว
ก็ลงดีป่ะนี่แต่ว่า บ่สูง ก็ลงดีปานนี้ สุดยอดเอามา
ย้อนแสงพี่น้องมันเหลียวเห็นนะครับไม่เห็นครับถ้าเบิ้งเวลาสุดท้ายครับ จังหวะสุดท้าย เท่าไหร่ครับ
2 นาที 14
2 นาที
134
134 วินาทีพี่น้อง อ้าวพระเอกในสนามเฮา ยังอยู่ครับ160ครับ สะดุดขาเจ้าของนิดน้อยพี่น้อง แต่ก็ถือว่าดีครับ อีกหนึ่งบังครับพระเอกในสนามครับบังนี้ จุดชิงชัยครับ โอ้พี่น้อง
ไปได้
สุดยอดสุดยอดเลยพี่น้องสุดยอดในการเดินทางคือกันครับโอ้โห
ปล่อยไปตาโต
บ่ธรรมดาครับเบิ่งข้อครับพี่น้องเบิ่งข้อ
เอกะ
โอ้ยพี่น้องเหลี่ยมแมบเหลี่ยมแมบลงมาเลยครับ
บ่แลนบาน ละ สำรวจโลก
หัวแลนพี่น้องเอาหัวลงครับ
มาล่อมาล่อ
เจอครับเจอเลิกเจอพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเห็นบ่นี่เหลี่ยมแมบเหลี่ยมแมบอยู่นี่ครับ ลงแล้วครับลงแล้ว ยีด ปังครับ88คะแนนพี่น้อง แต่ว่าขึ้นดีครับหัวบ่เปิดเสียดายเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ 500ครับบังนี่ พี่น้องฟังเสียง วุ่นนะ วัดขนาดครับ โอ้ ลำโตครับพี่น้องเอ้ยงามแต่เนาะบัดนี้ นี่ครับพระเอกไงเพิ่นสิจัดการจูดเองครับ
นับไปนะ
เอา พี่น้อง
3 2 1ไป
โอ้สุดยอด
จันนะลูกพี่ จันเนี่ย
ปาดพี่น้องเอ้ย
จันเนี่ยจันเนี่ย
สุดยอดพี่น้องสุดยอด
เขาดันนะครับตอนนี้ดินจ๋า ว่างเรียบร้อยนะฮะจังหวะแรกสมบูรณ์
โอ้ พระเอกไงในสนามพี่น้องเอ้ย นี่ครับพี่น้อง
เบาดีเบาดี
เหลี่ยมแมบเหลี่ยมแมบลงมาครับนี่
140ถอยนะครับถึงฟ้า
นี่ครับนี่ครับพี่น้องเห็นบ่พระเอกเข้า เหลี่ยมแมบแมบแมบเลย อ๋อ นี่พี่น้องอยู่นี่ครับนี่ลงแล้วครับนี่วิดปลายยูคาลงมาครับสีตะเวียนครับพี่น้อง โอ้ยเหลี่ยมตาเนาะพี่น้องครับ
ชัดเจนนิดได้ทุก
จังหวะสุดท้ายครับ โอ้พระเอกไงในสนามครับพี่น้องล่างโดนครับ
พระเอกไงตายเบิดมื้อนี้
99ครับพี่น้อง ขอบคุณทีมงาน ทุกทีมงานครับมื้อนี้มาสู่ชิงชัยเอาชัยชนะ เอาเพื่อความสนุกสนานจูดเอาถวายฟ้าพญาแถนบ่ได้เล่นการพนันครับ จุดให้เขามันงามครับพี่น้องให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลครับ แต่พี่น้องอย่าลืมนะครับนี่คือพระเอกไงเฮ้า สุดยอดครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้พี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับโอกาสหน้าเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งครับมาสู่กันมาชิงชัยครับว่าบั้งใด สิทำคะแนนได้สูงสุดครับ มื้อนี้ก็มี บั้งหนึ่งครับ160ครับทำคะแนนชิงชัยได้ สูงสุดครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้ครับพี่น้องสวัสดีครับ